แน่นอนนะครับ เมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้า มีอิสรภาพ เราจะไม่ให้เสรีภาพของเราไปทำความบาปอย่างแน่นอน พระเจ้าจะช่วยเราไม่ให้เราทำอย่างนั้น เพราะว่าเรารับการเปลี่ยนแปลงจากชีวิตของเราทั้งหมดแล้วนะครับ พี่น้องทั้งหลาย เพราะว่าเราถูกเรียกมาให้มีเสรีภาพ อย่าถือโอกาสใช้เสรีภาพทำตามเนื้อหนังของเรานะครับทำตามเนื้อหนังของเรา หลายครั้งในวันนี้นะครับ เรารู้สึกว่าเรามีเสรีภาพเหมือนเด็กคนนั้นนะครับทำอะไรก็ได้นะไม่ไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับเสรีภาพของเรา วันนี้ก็เช่นกัน เมื่อเรามีอิสรภาพในการเลือก เรารู้แล้วว่าเมื่อเราหว่านอะไร เราจะได้สิ่งนั้น พระเจ้าปรารถนาจะให้เราหว่านบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในพระทัยของพระเจ้าหรือในพระประสงค์ของพระเจ้า ให้เราหว่านสิ่งนั้น เพื่อเราเก็บจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่หว่านลงไปนั้นได้อย่างแน่นอน นี่คือกฎของการหว่าน เราต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ เรามีอิสรภาพในการคิด เรามีอิสรภาพในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเมื่อเราหว่านอะไร เราจะได้รับสิ่งนั้น นี่คือความหวังของเราทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เกิดขึ้นกับเราทั้งหลาย ในกาลาเทียบทที่หกข้อที่แปดบอกว่า แต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น ขอบคุณพระเจ้า วันนี้นะครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่ เราจะมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่ตัดสินใจเลือกการหว่านฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นในชีวิตเราทั้งหลาย เป็นการหว่านที่จะทำให้เราทั้งหลายได้รับประสบการณ์ใหม่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทำให้เรามีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า มีความได้รับรู้พระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตเราทั้งหลาย เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งกับพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็ขัดแย้งกับเนื้อหนัง สองฝ่ายเป็นศัตรูกัน พี่น้องครับ กฎอันนี้ก็คือว่าเราจะไม่สามารถจะหว่านฝ่ายเนื้อหนังกับพระวิญญาณร่วมกันได้นะครับพี่น้องครับ เราต้องเลือกนะ เราต้องเลือกให้เราเลือกให้ถูกนะ ถ้าเราหว่านฝ่ายเนื้อหนัง เราก็จะได้ฝ่ายเนื้อหนัง ถ้าเราหว่านฝ่ายวิญญาณ เราได้ได้ฝ่ายวิญญาณนะครับ ได้ได้สิ่งที่พระเยซูทรงจัดเตรียมให้กับเราทั้งหลาย เพราะว่าเราไม่สามารถจะเอามารวมกันได้นะ วันนี้ทำเนื้อหนัง พรุ่งนี้ทำฝ่ายวิญญาณนะ เช้าเนื้อหนัง ฝ่ายบ่ายฝ่ายวิญญาณไม่ได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเลือกเอาสิ่งที่ดีจากพระเจ้า เพราะว่าการเลือกของเราเป็นสิทธิ์ของเรานะ นี่คือความหวังของเราพี่น้องครับ ที่เราสามารถรื้อฟื้น ความสัมพันธ์กับพระเจ้าในทุกๆวันเป็นความชื่นชมยินดีที่เกิดขึ้น และเราสามารถวางสิ่งนี้ ในชีวิตของเราทั้งหลายได้ในทุกๆวัน นะอย่างน้อยที่สุด นะเมื่อเราหว่านการอ่านพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรา เมื่อเราหว่านการอธิษฐานเกิดขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลาย เราจะมีความยินดีมีสันติสุขของพระเจ้าในชีวิตของเราทั้งหลาย เป็นความปราบปลื้มใจพระคัมภีร์บอกว่าเป็นความปราบปลื้มใจ ยินดีในชีวิตของเราทั้งหลาย คนที่ไม่รู้จักพระเจ้า เขาจะไม่ได้รับไม่สามารถจะรับสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะอะไรครับ เขาอาจจะมีความสุขครับเขาอาจจะสนุก เขาอาจจะร้องเพลง เบิกบานจิตใจแต่เขาไม่มีสันติสุขแน่นอน เพราะว่าสันติสุขเกิดขึ้น จากพระเจ้ากับเรา สันติสุข หรือสันติสันติภาพเป็นคำคำเดียวกันนะครับ เกิดขึ้นเพราะว่ามีสองฝ่ายนั้นหันมาจับมือกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะวันนี้เราอยากจะให้ยูเครนกับรัสเซียแบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใช่ไหมเขากำลังทำสงครามกันอยู่ เราอยากให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับเราทั้งหลายกับพระเจ้าเป็นไงครับวันนี้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเมื่อก่อนเราอาจจะอยู่คนละฝั่งกับพระเจ้า เพราะเราทำบาปเราเป็นคนบาป วันนี้เราได้รับการปลดปล่อยเรามาอยู่กับพระเจ้าแล้วเราจึงเกิดสันติภาพขึ้นท่ามกลางเราเต็มด้วยอิสระที่จะกระทำการดีทุกอย่างที่พระเยซูโปรด ของพระเจ้านะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงสัมผัสจิตใจของเราให้เราตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า อยากให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ พระเจ้าทรงสัมผัสใจของเรา ฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้
เอเมน
พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงมี พระเจ้า ทรงสัมผัสฉันวันนี้ จะเต้นและจะรำจะหัวเราะและร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่ หรือจะตายและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนาม
จะเป็นหรือจะตาย
จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะนามจนหมดดวงใจ จะอยู่
หรือจะตาย
และจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระนามเรา
ฮาเลลูยาพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้า โอ้